อ้าวออกซิเจนสี่ สองคูณสองเป็นสี่บวกหนึ่งเป็นห้า ทันไหมสามบวกสองเป็นห้า สามบวกสองเป็นห้าเรียบร้อยไฮโดรเจนสองไฮโดรเจนสองครับ นักเรียนครับ อย่าลืมนะครับ อย่างอื่นคาร์บอนไดออกไซด์บวกน้ำได้กรดคาร์บอนิก ซัลเฟอร์ไดซัลเฟอร์ไดออกไซด์บวกน้ำได้กรดซัลฟิวรัส ซัลเฟอร์ไดออกไซด์บวกน้ำได้กรดซัลฟิวริก แต่ไนโตรเจนไดออกไซด์ ไนโตรเจนไดออกไซด์สีน้ำตาลแดงเนี่ย ไปบวกกับน้ำจะได้ กรดสองชนิด ชนิดแรกออกซิเจนน้อยก็อ่านว่ากรด ไนตรัส ถ้าศัพท์ราชบัณฑิตก็ต้องกรดไนตรัส กรดกรดไนตริก เป็นถ้าเป็นศัพท์ราชบัณฑิตต้องกรดไนตริกนะ ไนตริกนะ อิกอัส ออกซิเจนน้อยอ่านอัดออกซิเจนมากอ่านอีก ระวังนะครับตัวอื่นไม่ห่วงเลย ห่วงตัวเนี้ยตัวเนี้ย มีสีน้ำตาลแดงไปบวกน้ำได้กรดไนตรัสกับกรดไนตริกได้สองตัวเลย ได้สองตัวโอ้โหเพราะนั้นตัวนี้เกิดเป็นฝนกรดครับ เป็นฝนกรดครับ อ่าไนโตรเจนมาจากไหนมาจากอากาศ ถูกไหม ไปรวมออกซิเจนก็ได้เป็นไนโตรเจนไดออกไซด์แล้วก็ แสงอาทิตย์ให้รังสีมารังสีมาทำให้ ออกซิเจน แตกออกมาเป็นออกซิเจนอิสระออกซิเจนอิสระไปรวมกับออกซิเจนก็กลายเป็นโอโซนเห็นไหม ทำให้โอโซนเนี่ยใช้ฆ่าเชื้อโรคได้เพราะฉะนั้นตัวพวกนี้ทำให้เกิดฝนกรด นะครับตัวทำให้เกิดฝนกรดหมด เพราะฉะนั้น พี เอช มันก็จะต้องน้อยกว่าเจ็ด แล้วมันพวกนี้ก็ทำลายอะไรล่ะทำลายสิ่งก่อสร้างทำด้วยโลหะเพราะโลหะไปทำยากับกรดก็จะได้เกลือบวกก๊าซไฮโดรเจนก็ทำให้เกิดการสึกกร่อนนะแต่ถ้าไปบวกกับกรด copper มี copper อยู่ไปบวกกับกรดซัลฟูริกมันก็จะให้เกิดเป็นสีฟ้าขึ้นเป็นคอปเปอร์ซัลเฟตนักเรียนก็ต้องระวังนะตรงนี้นะ สิ่งที่อาจารย์จะฝากไว้อีกตัวหนึ่งก็คือคลอรีนครับ คลอรีนนอกจากตัวนี้ตัวนะต้องมีคลอรีนต้องระวังเลย คลอรีน ซี แอล สอง ซี แอล สอง ไปบวกกับน้ำ ซี แอล สอง ไปบวกกับน้ำมันก็จะได้เป็นสองอย่างก็คือ เอช ซี แอล บวกกับ เอช ซี แอล โอ ครับ กรด กรดไฮโด ไฮโดรคลอริกชื่อสามัญว่ากรดเกลือ นะถ้าเป็นแก๊สอ่านไฮโดรเจนคลอไรด์ ที่อุณหภูมิห้องจะเป็นสถานะแก๊สนะครับ เป็นควันเพราะนั้นเวลาทำการทดลองต้องระวังนะครับ อ้าวตัวนี้อ่านว่า กรด กรดไฮโป ไฮโปคลอรัส ไฮโปคลอรัสนะ ออกซิเจนน้อยอ่านไฮโปเห็นไหม คลอรีนก็คลอรัส เพราะนั้น ไฮโดรเจนสองไฮโดรเจนสองคลอรีนสองอะตอมคลอรีนสองอะตอมออกซิเจนหนึ่งอะตอมออกซิเจนหนึ่งอะตอมเห็นไหมน้ำยาไฮเตอร์นะครับตัวนี้ สมัยก่อนเราไม่มียาลบหมึกเห็นไหมเราใช้ตัวนี้ทำเป็นยาลบหมึกน้ำยาไฮเตอร์ทั้งหลายเป็นพวกนี้มีส่วนผสมพวกนี้อยู่โอเคนะครับ เอาละครับเมื่อนักเรียนรู้ว่าฝนกรดนี่มันเกิดจากอะไรแล้ว มี pH เท่าไหร่แล้ว pH ฝนกรดชื่อมันก็เป็นกรดเพราะนั้นต้องมี pH น้อยกว่าเจ็ด ถ้าไม่มีฝนเบส ถ้าเป็นฝนเบส pH มากกว่าเจ็ด ถ้าฝนกลางก็ไม่มี pH เท่ากับเจ็ดเพราะนั้นนักเรียนจะต้องรู้ว่า pH นั้นเป็นตัวบ่งบอกชี้ความเป็นกรดเป็นเบส P ย่อมาจากว่าเปอร์เซ็นต์หรือ power of hydrogen ion concentration คือความเข้มข้นของไฮโดรเจนไอออนนะครับร้อยละความข้นของไฮโดรเจนไอออนหรือกำลังของความข้นของไฮโดรเจนไอออนนะครับ pH นั้นเป็นตัว pH นั้นเป็นตัวบอกว่า เป็นเชื่องชี้ บอกว่ามันเป็นสารละลายนั้นเป็นกรดหรือเป็นเบสถ้า pH เท่ากับเจ็ดเป็นกลางน้อยกว่าเจ็ดเป็นกรดถ้ามากกว่าเจ็ดเป็นเบสทำไหม และฝนกรดก็เกิดจากออกไซด์ของอะโลหะจำไว้ไปเลย คาร์บอนไนโตรเจนซัลเฟอร์เห็นไหมเป็นออกไซด์ของอะโลหะ คลอรีนก็ได้แต่คลอรีนถ้ามันมันให้คลอรีนออกมาก็ได้อีกนะครับ โอเคนะแต่ถ้าเป็นออกไซด์ของ โลหะ มันจะเป็นไปละลายน้ำเป็นเบสนะครับเป็นเบส pH ต้องมากกว่าเจ็ดนะครับตอนนี้เรามาดูโจทย์ที่ครับที่ข้อสอบเข้ามหาลัยถาม โอเน็ตเพราะนั้น pH ของฝนกรดแสดงว่ามากกว่ามากกว่าเลิกตอบแล้วหนึ่ง สองไม่ต้องเลือกแล้วเห็นไหมเขาบอก pH น้อยมาก ถูกทั้งสาม สี่เลยเห็นไหม ทำให้เกิดหินงอกและหินย้อยกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ทำให้เกิดหินงอกและหินย้อยโหมันกระทบนิดเดียวอยู่ในถ้ำ ถ้ามันไม่ลงไปในถ้ำมันก็ไม่เกิดหินปูนมันก็ไม่เกิดหินงอกหินย้อย กับข้อที่สี่สิ่งก่อสร้างทำด้วยหินปูนหินอ่อนเสียหายโอ้โหสิ่งก่อสร้างนี่มันมีเยอะเลยในสิ่งแวดล้อม เพราะนั้นเราหินปูนหินอ่อนก็มีแคลเซียม คาร์บอเนต นะหินปูนหินอ่อนแคลเซียมคาร์บอเนตเพราะนั้นบ้านนี่นะ อย่าปูที่หินอ่อนหินปูนกลางแจ้งนะหรือที่ฝนตกลงมาโดน มันก็เป็นรูหมด เพราะพวกนี้ทำยากับกรดได้เกลือบวกน้ำบวกก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ก็สึกกร่อนสิครับ หรือน้ำยาล้างห้องน้ำพื้นพื้นห้องน้ำเนี่ยมันเป็นกระเบื้องกระเบื้องเนี่ยอาจจะเป็นพวกหินปูน เพราะนั้นถ้าเอาน้ำยาล้างห้องน้ำไปล้างบ่อยๆเป็นไงครับมันก็ผุก่อนสึกก่อนได้เพราะว่า กรดไปทำยากับหินปูนหินอ่อนได้เกลือบวกน้ำบวกก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ครับ เพราะนั้นข้อนี้จึงตอบข้อที่สี่ครับ ต่อไปครับ ข้อที่สี่ เมื่อนำสังกะสีใส่ลงในสารละลายกรดไฮโดรคลอริกวิธีทำให้เกิดปฏิกิริยาเร็วขึ้น โดยไม่เพิ่มปริมาณสังกะสี และกรด ต่อไปนี้ อ้าว เราก็มาดูว่าสังกะสีนี่เป็นของแข็ง เรามาดูว่าไอ้เจ้าสังกะสีเนี่ยนะฮะไอ้เจ้าสังกะสีเนี่ยเป็นของแข็ง สังกะสีเนี่ยเป็นของแข็ง นะครับ ของแข็งทำปฏิกิริยากับของเหลวก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่ผิว ของของแข็ง ระวังให้ดีนะ ถ้าของแข็งทำปฏิกิริยากับของเหลวแสดงว่าเป็นปฏิกิริยาวิวิธภัณฑ์ heterogeneous reaction ถ้าสถานะต่างกันเป็นปฏิกิริยาวิวิธภัณฑ์ heterogeneous reaction ถ้าสถานะเดียวกัน ก็เป็นเอกพันธ์ homogeneous reaction ถ้าเป็นปฏิกิริยาวิวิธภัณฑ์ สารตั้งต้นมีสถานะต่างกันมีของแข็งกับสารละลายเพราะฉะนั้นนอกจากขึ้นอยู่กับความเข้มข้นของสารละลายแล้ว ยังขึ้นอยู่กับ ปริมาณของแข็ง ถ้าของแข็งปริมาณเท่ากัน มันจะขึ้นอยู่กับพื้นที่ผิวที่ของเหลวไปสัมผัส ถ้าพื้นที่ผิวมาก โอกาสก็เกิดปฏิกิริยามาก พื้นที่ผิวน้อยโอกาสก็เกิดปฏิกิริยาน้อย อย่าลืมนะ พื้นที่ผิวเป็นผงเป็นแผ่นเป็นก้อนนักเรียนลองบอกอาจารย์ที่ว่าเฮ้ยอันไหนพื้นที่ผิวมากกว่ากัน เป็นผงเป็นแผ่นเป็นก้อน เห็นนะ เอาปริมาณมาเท่ากันเลยมาบดให้เป็นผง ผงก็จะต้องมีพื้นที่ผิวมากกว่าเป็นแผ่น แผ่นก็ต้องมีพื้นที่ผิวมากกว่าเป็นก้อนเพราะก้อนเนี่ยข้างในเนี่ยมันไม่รู้มันเข้าไปไม่ได้ นะ ผง ปริมาณเท่ากันนะผงมีพื้นที่ผิวมากกว่าเป็น แผ่นแผ่นมีพื้นที่ผิวมากกว่าเป็นก้อน อย่าลืมนะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อนำสังกะสีใส่ลงในกรด โลหะ บางชนิดบวกกับกรด ต้องได้เกลือบวกก๊าซไฮโดรเจน ทำให้เกิดปฏิกิริยาเร็วขึ้นเลย เขาก็โดยมากจะใช้ catalyst คือสาหร่ายจุลสีใส่เข้าไป ตอนนี้ถ้าไม่ใส่ catalyst ไม่เพิ่มปริมาณสังกะสีไม่เพิ่มปริมาณกรดไม่เติม catalyst นั่นแปลว่าจะต้องขึ้นอยู่กับพื้นที่ผิว ของของแข็ง ของแข็งขนาดเล็กลงพื้นที่ผิวจะมากขึ้น โอกาสที่ กรดจะไปสัมผัส หรือเข้าไปทำปฏิกิริยา ก็ได้มากขึ้น อย่าลืมนะครับ การที่จะเกิดปฏิกิริยาได้นั้น การที่จะเกิดปฏิกิริยาได้นั้นมันจะต้องเป็นไปตามทฤษฎีการปะทะหรือทฤษฎีการชน ไม่ใช่ว่าเกิดปฏิกิริยาได้ทันที ถูกไหมฮะ หนึ่งจะต้องมีการชนกันหรือชนกัน หนึ่งต้องมีการชนกันหรือการปะทะกัน สองต้องชนแบบอย่างถูกทิศทาง ถ้าชนคนละเรื่องก็ไม่ได้เขาบอกว่าเป็นแบบ lock and key เลยซึ่งเดี๋ยวได้เรียนในบทต่อไป มันแบบ lock and key เลยเหมือนกุญแจกับแม่กุญแจเลย กุญแจลูกกุญแจจะไขแม่กุญแจไม่ออกเลยถ้าไม่ตรงกับรูของมันอะ lock and key เลย เห็นไหมครับสาม ต้องมีพลังงานเวลาชนกันต้องเกิดพลังงาน มีพลังงานอย่างน้อยเท่ากับพลังงานก่อกำมัน พลังงานก่อกำมันก็คือพลังงานต่ำสุดที่สามารถทำให้เกิดปฏิกิริยาได้ เหมือนภูเขาภูเขาสูงปยาต้อง